นะครับ
เต้ขอขอซื้อของก่อนได้ไหม
คืออะไรอ่ะหมากัดกันนะ
ฮะ
หมามันกัดกัน
ไปจอดรอตรงนู้นก็ได้หมาไม่กัด
มาเยอะครับมาเยอะครับมาเยอะ มีตังบอกไม่รู้แหละ เรื่องมีไม่มีไม่รู้ ขึ้นรถก่อน โอ้ นักเลงแท้ลูกพี่นักเลงแท้ นักเลงแท้ ถ่ายยุมันถ้าขวางทางเขา ไอ้ไอ้เด็กคือรถเองเป็นเหรอวะ ไปเบิ้งน้ำมา เก่งแท้ลูกพี่เก่งแท้ มู่หลายนี่เก่งแท้ เออมามาหลายเนาะมาหลายโตเนาะ อืม มาหลายโตเด้อก็มาหลายโตเด้อไม่ย่านเด้อ มาตัวเดียวจะกลัวอยู่ มีใจก็มาครับ อันนี้มาเจ็ดนะครับคุณมาสามผมมาเจ็ดเออ เยอะเยอะขึ้นเลย เยอะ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  เยอะ มามีแต่ตัวเมียนะครับตัวผู้สอง มิมี่มิมี่ มิมี่ มิมี่ อุ้ยมานะ มาดิวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น จะกัดกันจะกัดกัน หลงหลง จะไปอยู่คนเดียวจะหลง มีหมูมากนี่เก่งเหลือเกิน มีเพื่อนนี่เก่งเหลือเกิน ซื้ออะไรเหรอ อ๋อ มาดิวัยรุ่นมาดิวัยรุ่น มันขึ้นเองมันกลัวมันกลัวมันขึ้นเอง โอ้ดูดูดูหลงอะนักเลงมากเลยมาเยอะ อ๋อที่มาของคำว่าหมาหมู่ครับ เอ้ยเอาไงเอาไงเอาเอาไงเอาไงอ่ะเอาไงเออมาเยอะ โดนโดน โดนไล่ เออ เออเอาเอ็งหนีมันทำไมวะเอ็งไม่ช่วยน้องวะ เอ็งเป็นเอ็งเป็นตัวเปิดอ่ะ โอ้ตัวเปิดอ่ะแต่ว่าวิ่งหนีอ่ะ โอ้ไอ้แดงเอ็งวิ่งห่างจุกตูดเลย เออมากูมาลายได้เออ โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นเต็มทางเลย อะไรของเขาวะน่ะตัวนั้นน่ะ เออว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่นมาเยอะเด้อกูมาเยอะเด้อ ว่าไงวัยรุ่น เจ้าถิ่นกับเจ้าถิ่นนะครับ อันนี้หกลุมหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยฮะอันนี้เจ็ดด้วยว่ะ เจ็ดลุมหนึ่งเนี่ย โอ้โธ่ เออเจ็ดด้วยมาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ย มาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ย มาเจ็ดนะเว้ย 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 เอ้ยมาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ย
ไกลนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเจ็ดลุมสองว่าไงโอ้โหอะไรเนี่ย เปิดแล้ววิ่งด้วยว่ะไม่ไม่ใจอ่ะ เอ้ยมาเจ็ดนะเว้ยมาเจ็ดนะเว้ย เออกูมามาเจ็ดเด้กูมาเจ็ดเด้ เออนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ย เต็มถนนเลยครับ ของเรา ไปแล้วครบ ขับกลับครบไหม เจ็ดไหม ว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น มาเลย ว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น เจ็ดนะเว้ยเจ็ดนะเว้ย หิวข้าวแล้วแม่หิวข้าวแล้ว เก้าโมงกว่าแล้วนะ มาครบครับมาครบ ขี่รถช้านะครับขี่เร็วไม่ได้ครับแม่แม่ อันตราย เอาต้องเอาตีนเหยียบไว้นะ มันถึงจะนิ่งนะครับ ไอ้ที่จอยอยู่เนี่ย แต่ก่อนถ่ายคลิปมาจอยอยู่นี่ ทีมงานสอแสบดากำลังกลับบ้านครับผม ว่าไงวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะบุญหลาย นะโซเนาะ ตัวเอง ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าจะอร่อยนะ <laughs> วิ่งไปทั่วเลยนะ วิ่งไปตรวจนั่นตรวจนี่ทั่วเลย ภาพชัดเสียงชัดดีไหมฮะ แม่ไม่ตามไปอ่านน้ำมูล มีตังก็มานะ มีตังไม่ตามผู้บุญละ จะนักเลงหลายนะมาเจ็ดได้มั้ยนี่ เออ จะถึงบ้านสักทีไหมนี่ เด็กๆก็วิ่งจากจากแยกขวางทางรถโอ้ยเนาะ โอ้ดูวิ่งผ่านหน้ารถเลย สนุกกันใหญ่ กลับไปนี่หิวกินข้าวกัน ไปไปไปเร่งฝีเท้า ไปไปไป มีตังค์บอกงง จะวิ่งให้เหนื่อยทำไม ขึ้นรถก็จบ สาโคตรฉลาดเนาะ เอาแล้วครับ เราจะเลี้ยวเข้าลายทื่อนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยว
แล้วก็เข้า มาถึงบ้านแล้วนะครับแม่แม่ นี่ทางเข้าบ้านเรานะครับ แม่แม่บอกว่าเจ็บดาก ปิดแล้วไม่เสียงดัง สมาเออที่สมาชิกใหม่บุญหลายนะครับผม ถึงซุ้มหลังคาเกี่ยวแล้วครับแม่แม่ถึงแล้วถึงแล้ว ทางเข้าบ้านหาหินมาลาดได้ไหม วันนี้เหมือนฝนจะตกเนาะครึมๆนะโซเนาะ
ถ้าหินในนี้มันก็เจ็บสิ
หืม
งั้นถ้าลาดหินอะช้างมันเดินเจ็บเท้า
ไม่รู้เหมือนกัน อ่าถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม อ่าเอาถึงแล้วถึงแล้วนะผม โอ้ยบักเสือ
บัวลุกมาได้ซอยบัวได้บัวลุกมาได้
อาจอดว่าคือบ่ถอยรถออกไป หาแมนเอามาไปเบิดนั่นแหละ เจ็ดตัว มาเจ็ดตัว ฮะ มาเลี้ยงกลับไปอาเสือสิไปซื้อกับเขา ฮะ
บัวหลังหักนะบัวหลังหักแล้วนั่น เอ้ย เออร้องโวยวายแล้วบัวช่วยหน่อย <laughs> พอเห็นก็เห็นบัวโดดทับเลย มาถึงเจอสองตัวเล่นกันอืมเชิญเด้อเดี๋ยวหันนอนเครียดแล้วหันหน้าไปก่อน เปิดตึกกันแล้วพี่น้องโอ้โห เขาเล่นกันได้พี่น้องไหมแม่ เดี๋ยวผมไปโอ้เดือเสกอะ ไปกินข้าวก่อนนะครับหิวข้าวแห้งอีหลีพี่น้อง ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ